การปรับเปลี่ยนและพัฒนาแนวทางการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ผู้เรียนสามารถรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ การจัดการศึกษาในโลกยุคใหม่ที่โรงเรียนนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน อาทิ การสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 3R8C การเรียนรู้แบบที่เปิดกว้างและเชื่อมโยง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปรับตัวและประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว การสร้างหลักสูตรที่สามารถปรับเปลี่ยนและตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนได้ การใช้เทคโนโลยีในการสนับสนุนการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการประเมินและการติดตามผลที่หลากหลาย
การบริหารสถานศึกษาของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์เป็นการบริหารแบบมีส่วนร่วมโดยใช้โมเดล TUNU กำลังสองโมเดล เป็นกระบวนการบริหารที่ใช้ทฤษฎีระบบและควบคุมวงจรคุณภาพด้วยระบบ PDCA ซึ่งกระบวนการบริหารนั้นเราเริ่มจาก Input นะคะ การนำนโยบายของกระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภูมิหลังของโรงเรียนมาเป็นตัว Input และดำเนินการตามกระบวนการ TUNU กำลังสองคือ T Training การอบรมสัมมนา การฝึกอบรมในหน้าที่การงานของตัวเองและพัฒนาตัวเองด้วยกระบวนการ PDCA และ AAR ค่ะ AAR เป็นการกระบวนการที่จัดขึ้นเพื่อวิเคราะห์โดยมีคำถาม 3 คำถามคือ What Why How เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน การทำ e-learning เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับความก้าวหน้าในสาขาวิชาชีพโดยใช้กระบวนการ PLC ค่ะ T ตัวที่ 2 คือเทคโนโลยี เป็นเทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยวัสดุอุปกรณ์และวิธีการ ซึ่งเราใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน U คือ United for Information เป็นการใช้ข้อมูลสารสนเทศ N ตัวที่ 2 นะคะ Next Normal เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ก้าวสู่ชีวิตปกติรูปแบบใหม่ โดยการใช้ห้องเรียนไร้การสัมผัส ส่งเสริมการดูแลสุขภาพนักเรียน และสร้างให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนอัจฉริยะค่ะ U ตัวแรกนะคะเป็น Unity คือความเป็นเอกภาพและความเป็นเลิศ เป้าหมายของความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและการมีคุณธรรม บนพื้นฐานของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ U ตัวที่ 2 คือ Universal ความเป็นสากลตามหลักการของโรงเรียนมาตรฐานสากล ซึ่งโรงเรียนของเราก็ได้ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล เพื่อจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนของเราก้าวสู่เป็นเยาวชนของโลกต่อไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะเกิด output ขึ้นมาคือ 3Q นะคะ คือคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา คือคุณภาพของนักเรียนทางด้านการจัดการเรียนรู้ผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนนะคะ และ Q ตัวที่ 3 คือ ด้านคุณภาพด้านกระบวนการบริหารจัดการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การบริหารจัดการโดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะผ่านกระบวนการ PLC ของคุณครูค่ะ SEP for SDGs นะคะคือการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อมาดำเนินการบริหารในทุกภาคส่วนเพื่อส่งผลให้โรงเรียนของเราได้มีชีวิตพอเพียงและก้าวไปสู่สังคมโลกที่ยั่งยืนค่ะ
จากผลการดำเนินงานส่งผลให้นางสาวรสสุคนอินชัยเขา ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ได้รับรางวัลเป็นผู้ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ประจำปีการศึกษา 2567 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ